มาค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายก็พาเพื่อนๆผู้รับชมมาชมตัวเงินตัวทองที่ต้นไม้นะคะ ดูที่โคนต้นไม้ค่ะ ดูตัวเงินตัวทอง คิดว่าเป็นเบอร์สามนะคะ เบอร์หนึ่งเป็น นกพิราบเบอร์สองเป็นกาเบอร์สามเป็นตัวเงินตัวทองค่ะ ที่เยอะที่สุดที่สวนลุมพินีนะคะ เดินไปตรงไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวถ่ายแต่รูปตัวเงินตัวทองนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ ที่ต้นไม้นะคะ เขากำลังมองยายอยู่ค่ะ คิดว่ายายคิดเองหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพื่อนๆดูตัวเงินตัวทองตัวอ้วนมากเลยค่ะ ดูค่ะ นักท่องเที่ยวทุกคนหยุดถ่ายรูปตัวเงินตัวทองกันทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆ คิดว่าเป็นของแปลกบ้านเขาแต่บ้านเราไม่แปลก เพราะว่าบ้านเรามีเยอะแยะเลยค่ะ ดูค่ะ แต่บ้านยายที่บุรีรัมย์ไม่มีนะคะ เพื่อนๆ ดูค่ะ ตัวเงินตัวทอง ดูค่ะ ยายก็เห็นที่ลุมพินีนี่แหละค่ะ ดูนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ดูอ้วนๆนอนให้ถ่ายรูปเลยนะคะ ก็น่ากลัวค่ะ ยายก็กลัว ดูค่ะ ตัวเงินตัวทองนะคะ ดูกา ดูค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลยค่ะ ชมภาพกาชมภาพตัวเงินตัวทองนะคะ เพื่อนๆที่สวนลุมพินีกรุงเทพนะคะ เพื่อนๆสวนสาธารณะปอดกรุงเทพนะคะ ดูค่ะ ชมภาพชมบรรยากาศตัวเงินตัวทองนะคะ เพื่อนๆ ดูค่ะ เขาจะลงน้ำหรือ